วิดีโอต่อไปนี้ คุณอาจได้รถสวยถูก และดี โปรดช่วยตั้งใจดูตั้งใจศึกษา หากสนใจทักมาสอบถาม หากพลาดไปอาจเสียใจที่จะได้รถคันใหม่ที่ตามหา นะจ๊ะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดหัวใจ และกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
วันนี้เราก็มาพร้อมกับรถคู่ใจ อยากรู้ว่าคันไหนไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับ Toyota Yaris สีเขียวมะนาวคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.4G 5 ประตูรุ่นตัวท็อปค่ะ เกียร์ออโต้ปี 18มาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้ามาในรูปแบบโปรเจคเตอร์วงกลมลูกแก้วนะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมท keyless ค่ะ ไปดูภายในกันเลยค่ะ ภายในเหมือนเดิมเลยค่ะ กว้างขวาง เบาะผ้าสีดำสวยงามค่ะ มาพร้อมกับปุ่มกดสตาร์ทนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย 3 ก้าน multifunction ถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด 7 ลูกเลยค่ะคุณลูกค้า คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ภายในโทนสีดำสวยสะอาดเรียบหรูแบบนี้เลยค่ะ ผ่อนสบายๆด้วยนะคะ เพียง 6,700 บาท ผ่อนสบายตลอดสัญญาเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถนะคะ สวยๆและดีนะคะที่เต็นท์นิสชอปชัวร์ระยองได้เลยค่ะรถสวยถูกและดีมีประกันสามารถโทรสอบถามมาได้ที่เพจนิสชอปชัวร์ระยอง หรือจะโทรมาได้ที่เบอร์ 094-973-9999 นะคะ เต็นท์ของเราเปิดให้บริการทุกวันค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะคะ คันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris เครื่องยนต์ 1.2G เป็นตัวท็อปนะคะ Eco ค่ะ ปี 2018 ค่ะ สีเขียวมะนาวสวยสดใสคันนี้เลยค่ะ